สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะกลับมาพบกับน้องดานะคะที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงค่ะพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด by ดานั่นเองค่ะวันนี้นะคะอยู่กับรถสีฮอตฮิตอีกแล้วนะคะเป็นตัวรุ่น Next Gen Cab XL Plus ค่ะคันนี้นะคะเป็นรถของพี่นพนะคะเป็น FC น้องดานะคะมาจากชลบุรีเลยนะคะคันนี้นะคะเดี๋ยวตกแต่งรถหล่อมากๆเลยเดี๋ยวพารับชมรุ่นนี้กันคันนี้เป็นตัว XL Plus นะคะเกียร์ธรรมดาค่ะราคาของเขาทั่วประเทศอยู่ที่ 79,000 บาทค่ะตอนนี้น้องดามีโปรโมชั่นนะคะรับส่วนลดนะคะถึงมูลค่า 120,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะหรือลูกค้าจะเลือกเป็นราคารถพิเศษ 599,000 บาทก็ได้เช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็นกรณีซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้ราคานี้เท่ากันนะคะเดี๋ยวพารับชมการตกแต่งรถของพี่นพคันนี้การออกแบบมาถือว่าลงตัวและหล่อมากๆโดดเด่นมากๆเลยค่ะคันนี้นะคะพี่นพให้น้องดาทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์แบบนี้เลยค่ะฟอนต์กระจังหน้า FORD สีดำตัดกับขอบสีแดงนั่นเองนะคะแล้วก็ ช่องรังผึ้งระบายความร้อนก็ขนาดกว้างขวางนะคะระบายความร้อนของตัวห้องเครื่องช่วงหน้าได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ตัวรุ่น Next Gen XL Plus ของเรานะคะกระจังหน้าของเขาเนี่ยเราทำการเปลี่ยนแรปเตอร์เราก็จะมีไฟ LED แบบนี้3ตำแหน่งให้กับตัวกระจังหน้าเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับตัวรถด้วยนั่นเองค่ะถัดขึ้นไปด้านบนกันเลยนะคะคันนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตขนาดใหญ่ค่ะทำสีตัวเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็ตัดด้วยกับสีดำด้านนั่นเองลูกค้าให้น้องดาทำการสีด้านข้างเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เลือกโลโก้เป็นตัวโลโก้มาสแตงสีแดงแบบนี้เหมือนกันค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยถ้าออกรถรุ่น XL Plus กับน้องดานะคะคันนี้ที่พลาดไม่ได้เลยแล้วก็จะหล่อมากๆคือตัวรุ่นไฟที่เราทำโคมไฟ multi reflector นะคะตัวนี้ก็จะเป็นโคมไฟ LED นะคะที่ทำให้เหมือนตัวรุ่น XLS เลยนะคะเป็นเส้น LED แบบเรียบแบบนี้แล้วนะคะจะไม่ใช่เส้นไข่ปลานะคะก็เวลาเลี้ยวไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบนี้สีส้มนะคะลูกแก้วด้านในโปรเจคเตอร์เลือกเป็นสีได้นั่นเองนะคะเลือกน้ำเงินแดงขาวเลือกได้เช่นกันนะคะ ด้านล่างถัดมาน้องดาทำการอัปเกรดติดใน2ตัวไฟตัดหมอกเพิ่มเติมเข้ามาให้นะคะคันนี้นะคะก็รถเดิมๆจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นั่นเองนะคะ ด้านข้างตัวรถน้องดาทำการใส่ชุดครอบไฟหน้า เพื่อเพิ่มความมิติกับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็เพิ่มป้องกันให้เวลาที่เราวิ่งหินกระเด็นใส่ด้วยนะคะ คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบหมุด ยึดเก็บซิลิโคนเรียบร้อย ไม่ต้องเจาะตัวรถแต่อย่างใดค่ะ ลูกค้าคันนี้นะคะ จับคู่กับตัวล้อแม็กขอบ 16 ลายมาเวล สีแดงค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นพร้อมกับตัวยางฮันคุกนะคะ สเปคนะคะก็จะอยู่ที่265 แต่แป๊บนึงนะคะตัวนี้ อันนี้จะเป็นอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ ก็จะเป็นยาง AT นะคะ All Terrain นะคะ วิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบ พื้นผิวขรุขระได้ดีนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์สำหรับตัว XL พัดนะคะ ของเราตัวรุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่มีกระจกด้านข้างมาให้แล้วนะคะ ตัวนุ่มนี้ก็จะเป็นปรับอัตโนมัติมาให้ด้วยนั่นเองค่ะ ฟิล์มติดตั้งเป็นตัวฟิล์มเซรามิกรับประกัน 10 ปี กันศาสตร์บานหน้าบานแคปเรียบร้อยเลยติดตั้งเพิ่มเติมให้ราวหลังคาเป็นราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำล้วนค่ะ พร้อมกับรองเบ้ากันรอยขีดข่วนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้สติกเกอร์นะคะก็เป็นสี ขาวตัดกับสีแดงแบบนี้นะคะ เป็นคำว่า Ranger แล้วก็เป็นลายไฟแบบนี้เลยค่ะ ถือว่าโดดเด่นและสวยมากๆสำหรับตัวรุ่นนี้นั่นเองนะคะ ภายในตัวรถ น้องดาอัปเกรดนะคะทำเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ รอบคันทั้งคู่หน้าแล้วก็เบาะแคบเป็นสี two-tone นั่นเองค่ะ คือสีแดงตัดกับสีดำนั่นเองค่ะ ถือว่าหล่อมากๆและสวยมากๆเลยทำการปักคำว่า Next Gen Ranger ให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยค่ะของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะคะ ถึงรถฟอร์ดเราจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นลายฟอร์ดก็ยังให้พวงมาลัยไฟฟ้ามาให้หน้าจอดิจิตอลเรือนไมล์เป็นดิจิตอลให้แล้ว 8 นิ้ว ตรงกลางเป็นขนาด 10.1 นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ ธรรมดานะคะ 6 สปีดนะคะ ตัวนี้พร้อมกับช่องเสียบ USB Type A Type C นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของตัวไฟหน้าออโต้มาให้แล้วด้วยค่ะ ภายในถือว่ากว้างขวางมากๆนะคะ ลูกค้าตัวรุ่น Open Cab Next Gen XL Plus ของเรานั่นเองค่ะ มาต่อกันด้านหลังต่อเลย ด้านหลังทำการใส่ roll bar เหล็ก Outlander ทรง GT ตัวรุ่นที่น้องดาติดตั้งเพิ่มเติมกันเกือบทุกคันเลยที่ติดตั้งให้ลูกค้านะคะ ก็มัดสัมภาระได้จริงนะคะ แล้วก็ลูกค้าให้ติดคำชื่อลูกค้านะคะ แบบนี้นะคะ เป็นตัวอักษรย่อนะคะด้านท้ายก็สามารถทำได้เช่นกัน บันไดเหยียบด้านข้าง ติดตั้งตรงนี้นะคะ ก็จะมีบันไดเหยียบด้านข้างขึ้นให้แล้วด้วยนะคะ มาดูด้านหลังกันต่อเลย มีตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ตรงมือจับ กับท้ายเป็นสีดำล้วนนะคะ แล้วก็ตัดด้วยกับฟอนต์ FORD สีดำตัดขอบสีแดง อะคริลิกนูนเป็นสีแดงคำว่า Ranger ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะกันชนท้ายยังไม่มีมาให้ทำการอัปเกรด ใส่กันชนท้ายเหล็กของตัวOutlander แขนโอ พร้อมกับห่วงโอเมก้าแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนนั่นเองค่ะ กระบะ liner เราเป็นกระบะ liner แบบกว้างนะคะแล้วก็บรรทุกค่อนข้างได้เยอะมากๆรองรับได้มากกว่า 1.3 ตันนะคะคันนี้เป็น liner แบบเรียบสามารถนั่งได้แล้วก็ไม่เจ็บก้นด้วยนะคะแล้วก็รุ่นนี้เรามีไม้บรรทัดมาให้ที่คีบปากกาที่วางแก้วรองรับการใช้งานของลูกค้านะคะทุกอาชีพเลยนะคะ ครอบไฟท้ายติดตั้งให้เพิ่มเติมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันน้ำมันเราเติมเป็นน้ำมันดีเซลแล้วก็บรรจุน้ำมันอยู่ที่ ความประหยัดอยู่ที่ 15.2 กิโลลิตรนะคะถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะก็ถือว่าคุ้มค่าในราคา 599,000 บาทนั่นเองค่ะถ้าลูกค้าคนไหนที่สนใจการออกรถ ฟอร์ดนะคะตัวแคปนะคะหรือทุกๆรุ่นตอนนี้นะคะลูกค้าสามารถติดต่อหาน้องดาตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ084ค่ะ084 9644ค่ะหรือสแกน QR Code สอบถามโปรโมชั่นหาน้องดาได้เลยน้องดามีรถพร้อมส่งมอบก่อนช่วงปีใหม่นะคะหรือช่วงปีใหม่ให้กับลูกค้าทุกรุ่นและก็ทุกสีด้วยนะคะแล้วก็เป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุดมากๆตอนนี้นะคะก่อนถึงจะเป็นช่วงปีใหม่นี้นะคะลูกค้าจะได้มีรถกลับบ้านต่างจังหวัดกันนะคะลูกค้าต่างจังหวัดทำการจองรถออนไลน์กับน้องดาได้นะคะแล้วก็ นำรถหล่อๆแบบนี้ส่งให้ถึงที่หน้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนที่จะไปฝากลูกค้าทุกท่านช่วยกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์กด Subscribe กับน้องดาด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะคะให้กับลูกค้าดูทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะรีวิวรถคันไหนกันต่อนะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ